15 สัญญาณบ่งบอกว่าคุณเป็นไทรอยด์ อาการเหนื่อยง่าย กินมากน้ำหนักลด ใจสั่นมือสั่น คอโต อาการผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นได้นี้ อาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายอย่างไทรอยด์เป็นพิษก็เป็นได้นะคะ ต่อมไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อใหญ่ที่สุดในร่างกาย มีหน้าที่สร้างและหลั่งไทรอยด์ฮอร์โมน เพื่อช่วยในการพัฒนาการของร่างกายและอวัยวะต่างๆ และที่สำคัญคือการเผาผลาญอาหารเพื่อให้เกิดพลังงานแก่ร่างกาย ซึ่งหากเกิดความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ก็จะส่งผลให้ระบบต่างๆในร่างกายนี้ทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร และยังเป็นโรคที่สร้างความทรมานให้แก่ผู้ป่วยอีกด้วย ดังนั้นสำหรับคนที่เป็นโรคไทรอยด์จึงควรได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี สามารถตรวจเช็คได้ว่าตนเองเป็นโรคไทรอยด์ได้ด้วย 15 สัญญาณที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ต่อมไทรอยด์เป็นอวัยวะที่อยู่บริเวณใต้ลูกกระเดือกทางด้านหน้าของลำคอ ใต้ลูกกระเดือก มีลักษณะคล้ายผีเสื้อ มีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์เพื่อใช้ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกาย ถ้าหากต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมนไทรอยด์ออกมามากเกินไป จะทำให้เกิดอาการผิดปกติของอวัยวะต่างๆที่เรียกว่าภาวะหรือโรคต่อมไทรอยด์เป็นพิษ หรืออาจเรียกภาวะโรคต่อมไทรอยด์ทำงานเกิน ต่อมไทรอยด์เป็นพิษเกิดจากอะไร ต่อมไทรอยด์เป็นพิษมีหลายสาเหตุ แต่ส่วนใหญ่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันต้านทานโรคของร่างกายที่ผิดปกติ กระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์ทำงานมากเกินไป พบภาวะนี้ในผู้หญิงได้บ่อยกว่าในผู้ชาย และพบว่าผู้ป่วยบางรายมีญาติพี่น้องเป็นต่อมไทรอยด์เป็นพิษเหมือนกันด้วย โรคที่เกิดจากต่อมไทรอยด์ผิดปกติ โรคไทรอยด์เป็นพิษ คือภาวะที่ต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนไทรอยด์มากกว่าปกติ ทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญมากกว่าปกติ หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ ความดันสูงขึ้น มีอาการตื่นเต้น ผอมลง ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระที่เป็นของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญพลังงาน เมื่อเกิดเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษ ทำให้มีของเสียในร่างกายมากกว่าปกติ อนุมูลอิสระจะเข้าไปทำลายเยื่อต่างๆและเซลล์ภายในร่างกาย ทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมลง ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษจึงมีอันตรายมาก โรคต่อมไทรอยด์เสื่อม เกิดจากต่อมไทรอยด์มีการทำงานน้อยลง ผลิตฮอร์โมนได้น้อยลง เนื่องจากเกิดการเสื่อมสภาพของร่างกาย เช่นผู้สูงอายุ ทำให้การเผาผลาญของร่างกายน้อยลง ทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน อ้วนขึ้น อาการของต่อมไทรอยด์เสื่อม จะมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ทำอะไรเชื่องช้า โรคคอพอก เกิดจากร่างกายขาดไอโอดีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ เมื่อร่างกายขาดสารไอโอดีน ทำให้แม้ต่อมไทรอยด์ทำงานเพื่อสร้างฮอร์โมนอย่างไรก็ไม่สามารถสร้างได้ เมื่อต่อมไทรอยด์ทำงานมากขึ้น ส่งผลทำให้เกิดอาการบวมที่เรียกว่าคอพอกนั่นเอง สัญญาณที่อาจบอกได้ว่าคุณเป็นโรคไทรอยด์ 1. หงุดหงิดกระวนกระวาย วิตกกังวลอารมณ์แปรปรวน 2. น้ำหนักลดน้อยอย่างฉับพลัน แม้จะมีการรับประทานอาหารในปริมาณเท่าเดิมหรือมากขึ้น 3. มีความอยากอาหารมากขึ้น 4. ใจสั่นมากผิดปกติเหนื่อยง่าย 5. เหงื่อแตกมากหรือมีเหงื่อตลอดเวลา 6. คอโต ต่อมไทรอยด์โตหรือคอพอก กลืนอาหารลำบาก 7. หายใจลำบาก รู้สึกหายใจไม่เต็มที่ 8. ตาโปน ซึ่งเกิดจากอาการภูมิแพ้ตัวเอง โดยเฉพาะในผู้ที่สูบบุหรี่ ซึ่งเมื่อเกิดไทรอยด์เป็นพิษ จะทำให้กล้ามเนื้อหลังตาบวม และดันดวงตายื่นออกมา ตาแดงหรือตาบวม มองเห็นไม่ชัด 9. ผมหยาบหนา เปราะ ร่วงง่าย 10. การนอนหลับยาก 11. กล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่ค่อยมีแรง เป็นตะคริวง่าย 12. ขาบวม 13. อาการสั่น มักจะเกิดขึ้นที่มือและนิ้วมือ 14. ผู้หญิงประจำเดือนอาจมามากกว่าปกติ หรือประจำเดือนขาดหายไป 15. คิดช้า พูดช้า ซึมเศร้า ไม่มีสมาธิ การป้องกันโรคไทรอยด์เป็นพิษ ควรมีการเสริมไอโอดีนตั้งแต่วัยเด็ก เพราะหากขาดสารไอโอดีนที่นำมาสร้างฮอร์โมนไทรอยด์จะทำให้สมองทำงานผิดปกติถึงขั้นปัญญาอ่อนได้เลยทีเดียว รับประทานอาหารที่มีไอโอดีนแต่พอดีเป็นประจำ การรักษาโรคไทรอยด์เป็นพิษ แพทย์จะให้ยาต้านไทรอยด์ใช้ระยะเวลาในการรักษาและติดตามผลประมาณ 1-2 ปี การใช้สารกัมมันตรังสีไอโอดีนในการรักษา เนื่องจากไอโอดีนเป็นสารตั้งต้นของการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ ดังนั้นเมื่อไอโอดีนเข้าไปสะสมในต่อมไทรอยด์ก็จะเข้าไปทำลายเซลล์ที่ผิดปกติให้หมดไป แพทย์ผู้ดูแลผู้ป่วยจะเป็นผู้พิจารณาเลือกใช้วิธีการรักษาที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายไป โรคไทรอยด์เป็นพิษนับว่าเป็นอีกโรคร้ายที่เราไม่ควรละเลยหรือมองข้ามนะคะ ดังนั้นแล้วจึงควรหมั่นตรวจเช็คสุขภาพอยู่เสมอ หากพบความผิดปกติใดๆ หรือเข้าข่ายที่น่าสงสัยว่าตนจะเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษ ก็ควรรีบพบแพทย์ และหมั่นรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ เรียบเรียงเนื้อหาโดยไข่เจียว .com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกด like ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ Health ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ